อ้าว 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 เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่คุยกันดีๆ อ้าว ตีกันซะแล้ว นั่น ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลย เจอหน้ากันแล้วก็ซัดกันเลยเนี่ย เออ เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ ไอ้นี่ นกตัวผู้สองตัว อยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้เหมือนกันเลยวะ เอา เคยเห็นแต่ไก่ตีกัน วันนี้มาดูนกตีกัน ดูยาวๆ เลย เอา จัดไป เอาให้มันรู้แพ้รู้ชนะไปเลย ยืนอยู่ทำไม ตีเลย ตี ตี เอา ตีซ้าย เอา เตะ เตะ เอา จิก เอา เตะ เอา ใครจะอยู่ใครจะไป เอาให้มันจบเลยวันนี้ เอา ติดปีก เอา เอาเลย เอาเลย จัดเลย ได้โอกาสแล้ว จ้องกันมาตั้งนานแล้ว ตีกันเลยให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยวันนี้ ให้รู้แพ้รู้ชนะไปเลย เออ ตี ตี เอา เตะ เตะ เอา เตะ เอา ปีกหักแล้ว ไม่ไหวแล้ว หนี ไม่หนี จะซัดกันอีก เอา เอา ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอม ไม่ยอม ไม่มีการยอม งานนี้ เอา ตี อ้าว บินหนีเฉยเลย นั่น ไม่อยู่แล้ว ไปกันแล้ว ไม่เลยไม่รู้ใครแพ้ใครชนะเลยงานนี้ โหย เคยเห็นแต่ไก่ตีกันพี่น้อง อันนี้นกตีกัน แม่